พนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่นนำโดยพันตำรวจเอกสัญญาอุบลวิรัตนาผู้กำกับการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเดินทางเข้าไปในเรือนจำกลางคลองเปรมแล้วเพื่อจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตของพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลหรืออดีตผู้กำกับโจ้ ผู้กำกับการสน.ประชาชื่นก็เปิดเผยนะคะว่าการจำลองเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ก็จะนำหุ่นขนาดเท่าตัวจริงและผ้าขนหนูขนาดที่อดีตผู้กำกับโจ้ใช้จริงเข้าไปจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และในวันนี้ยังมีคณะอนุกรรมการกลั่นกรองข้อเท็จจริงกรณีการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายซึ่งประกอบด้วยอัยการฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองและ ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุซึ่งคณะกรรมการชุดนี้จะเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายด้วย ทางด้านของผู้บังคับการพิสูจน์หลักฐานกลางเปิดเผยนะคะว่าการจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตพนักงานสอบสวนเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งของที่ใช้จริงในที่เกิดเหตุมาทั้งหมดโดยการจำลองวันนี้มุ่งเน้นไปที่การใช้ผ้าขนหนูประมาณหนึ่งเมตรพิสูจน์ว่าเป็นไปได้จริงหรือไม่โดยไม่ว่าหุ่นหรือคนจะต้องมีขนาดเดียวกันกับตัวผู้เสียชีวิตเพราะจะมีผลกับการทิ้งตัวลงมาค่ะ
อ๋อจำลองเหตุการณ์ดูว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่
กรณีอะไร
ใช่ครับในกรณีที่ใช้ผ้า ประมาณเมตรหนึ่งนะครับจากจุดที่ เราพบในวันที่เราเข้ามาตรวจครับ
อืมซึ่งไอ้หุ่นหรือว่าคนเนี่ยมันต้องไซส์เดียวกับท่านผู้กำกับโจ้ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับทั้งถ้าเป็นถ้าเป็นคนหรือหุ่นมันก็ต้องเป็นไซส์เดียวกันครับน้ำหนักด้วยครับน้ำหนักก็ก็มีมีผลต่อการทิ้งตัวลงมาครับ
พลตำรวจตรีวาทีระบุว่าคดีนี้ได้รับการกำชับมาจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าเป็นคดีสำคัญเป็นที่สนใจของประชาชนค่ะดังนั้นต้องตรวจสอบทุกประเด็นให้สิ้นสงสัย ส่วน ดี เอ็น เอ ในที่เกิดเหตุกองพิสูจน์หลักฐานกลางได้ส่งผลตรวจให้ตำรวจแล้วยืนยันไม่พบสิ่งผิดปกติไม่มี ดี เอ็น เอ ของบุคคลอื่นยุ่งเกี่ยวในที่เกิดเหตุผลค่อนข้างมีความชัดเจน สำหรับไฟล์เสียงการสนทนากับครอบครัวก่อนเสียชีวิตนั้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังไม่ได้รับจากเรือนจำได้รับเพียงวงจรปิดตัวสมบูรณ์ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ อีกด้านหนึ่งวันนี้ครอบครัวของอดีตผู้กำกับโจ้ได้เข้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ อีกรอบหนึ่งในเหตุการณ์ตั้งแต่ก่อนเสียชีวิตว่ามีการพูดคุยหรือมีปมการเสียชีวิตอย่างไรและจะรายงานว่าหลังจากนี้ ดี เอส ไอ จะนำคดีที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบด้วยค่ะ